สำหรับใครนะที่ขี้เกียจนะครับโกนหนวดบ่อยๆนะครับหรือว่าโกนขนรักแร้บ่อยๆหรือว่านะครับขนหน้าแข้งขนน้องสาวน้องชายนะครับแนะนำเลยนะครับกับตัวนี้เลยเป็นเครื่องยิงเลเซอร์นะครับเครื่องยิงเลเซอร์กำจัดขนครับสามารถใช้ได้ทุกที่นะคือสามารถใช้บริเวณหน้าก็ได้ถ้าเราใช้บ่อยๆนะครับช่วยให้หน้าขาวกระจ่างใสนะครับบอกเลยนะตัวนี้เขาให้มาถึง เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ช็อตใช้งานก็ง่ายนะครับไม่ต้องไปเข้าคลินิกแพงๆสามารถใช้งานเองก็ได้นะครับนี่อุปกรณ์ของเขาก็จะให้มาแบบครบๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นนะครับกันแสงนะครับหรือจะเป็นหัวนะครับสามารถเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนขนาดได้เป็นหัวขนาดใหญ่นะครับแบบนี้หรือขนาดกลางหรือจะเป็นขนาดเล็กตรงนี้เลยนะครับให้กล่องมาแบบแพ็กเกจอย่างดีนะครับพร้อมกับถุงเอาไว้ใส่เครื่องนะครับแบบนี้เลยครับเสียบกับไฟบ้านนะตัวนี้นะครับแนะนำเลยนะสามารถปรับแบบ auto ก็ได้หรือจะเป็นแบบ manual ก็ได้ auto เพียงกดปุ่มนะครับสองปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ จนกว่ามันจะขึ้นแบบ auto แบบนี้นะครับอ่าแล้วเราก็จิ้มไปแบบนี้เลยนี่ แค่นี้เองนะครับง่ายๆนะครับแค่นี้พิกัดนะเดี๋ยวผมปักให้แล้วนะครับที่ก้าเหลืองด้านซ้ายมือเลยนะครับ